คาร์บอนเครดิต กลไกทางเศรษฐกิจที่ใช้ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ให้สิทธิ์แก่โครงการที่สามารถลดหรือดูดซับก๊าซเรือนกระจกได้ ซึ่งองค์กรหรือโครงการสามารถขายหรือซื้อคาร์บอนเครดิตเหล่านี้ในตลาดคาร์บอนเครดิต เพื่อให้ผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสามารถปฏิบัติตามเป้าหมายการปล่อยก๊าซได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน วันนี้ Climate Center จะมาอัปเดตสถานการณ์ตลาดคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยว่ามีทิศทางอย่างไร เติบโตไปถึงไหนแล้ว และคนที่อยู่ในตลาดนี้กำลังประสบปัญหาหรือความท้าทายอะไรบ้างค่ะ ตลาดคาร์บอนเครดิตภาคสมัครใจในประเทศไทยของเรามีอัตราการเติบโตอย่างรวดเร็ว รายงานสถานการณ์และแนวโน้มตลาดคาร์บอนเครดิตภาคสมัครใจของประเทศไทยประจำปี 2567 โดย TGO และ KBank ชี้ให้เห็นว่าตลาดคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยกำลังเติบโตกว่า 17% ในระยะเวลา 9 เดือนที่ผ่านมา และมีการซื้อขายคาร์บอนเครดิต T-VER สะสมตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2567 รวมกว่า 3.4 ล้านตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 299 ล้านบาท โดยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีสูงถึง 146% แต่ยังมีคาร์บอนเครดิตเหลืออยู่ในระบบกว่า 17.7 ล้านตัน สะท้อนให้เห็นว่ามีอุปทานส่วนเกินในขณะที่หลายภาคส่วนที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเริ่มตื่นตัวในการหาทางลดผลกระทบแล้ว สิ่งที่น่าสนใจจากแบบสำรวจนี้คือผู้ตอบคำถามส่วนใหญ่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่รองลงมาคือ SME และหน่วยงานรัฐและองค์กรอิสระ มีทั้งอุตสาหกรรมการผลิต เกษตรกรรม ป่าไม้ และบริษัทที่ปรึกษา ผลสำรวจชี้ให้เห็นว่า 63% ของผู้ตอบแบบสอบถามมีการตรวจวัดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้ว แต่มี 43% ที่กำหนดแผนเพื่อลดก๊าซเรือนกระจก และมี 25% ที่ดำเนินโครงการลดก๊าซเรือนกระจกจริงๆ และอีก 18% ที่มีการชดเชยด้วยคาร์บอนเครดิต นั่นทำให้เราเห็นว่ายังมีช่องว่างระหว่างการรับรู้ถึงปัญหาและการลงมือทำจริง ถ้าจะพูดถึงผู้เล่นหลักในตลาดคาร์บอนเครดิตมีหลายกลุ่มด้วยกันค่ะ โดยกลุ่มที่มีอิทธิพลสูงสุดต่อตลาดนี้คือกลุ่ม Climate Action ซึ่งมีการดำเนินการลดก๊าซเรือนกระจกแล้วคิดเป็น 34% ของผู้ตอบแบบสอบถามนี้ แต่มีความต้องการลดก๊าซเรือนกระจกถึง 93% ของความต้องการทั้งหมด และมีปริมาณการชดเชยด้วยคาร์บอนเครดิตมากถึง 96% ของปริมาณทั้งหมด ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อตลาดคาร์บอนเครดิตในอนาคต คือการบังคับใช้พรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในอีก 1-2 ปีข้างหน้า รวมถึงการมีตลาดคาร์บอนภาคบังคับ และมาตรการสนับสนุนทางการเงิน และความต้องการของผู้ประกอบการที่เพิ่มมากขึ้น ความไม่สมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ ผู้ซื้อสนใจคาร์บอนเครดิตจากโครงการพลังงานทดแทนมากที่สุด แต่คาร์บอนเครดิตจากโครงการป่าไม้ซึ่งมีความสำคัญกลับมีการนำออกมาขายในตลาดน้อย เนื่องจากผู้พัฒนามักนำไปใช้ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของตัวเอง แม้โครงการด้านป่าไม้และการเกษตรจะได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจาก 10 โครงการในปี 2564 เป็น 33 โครงการในปีนี้ แต่ปริมาณการลดและการกักเก็บก๊าซเรือนกระจกกลับมีแนวโน้มลดลง การพัฒนามาตรฐานพรีเมียม T-World ของไทยที่สอดคล้องกับความตกลงปารีส และหลักการคาร์บอนเครดิตคุณภาพสูงอาจเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยยกระดับคาร์บอนเครดิตไทยสู่ตลาดโลก และเพิ่มโอกาสในการขายคาร์บอนเครดิตให้กับภาคต่างประเทศที่ให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือสำหรับความคิดเห็นจากกลุ่ม SME ต้องการให้มีนโยบายสนับสนุนด้านความรู้และการเงิน รวมถึงการลดต้นทุนในการขอรับรองคาร์บอนเครดิตและการมีกลไกอุดหนุนราคาคาร์บอนเครดิต เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมในตลาดคาร์บอนภาคสมัครใจมากขึ้น แม้ตลาดคาร์บอนเครดิตไทยจะยังมีความท้าทายรออยู่อีกมาก ทั้งในแง่ของความสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทาน ราคาและคุณภาพของคาร์บอนเครดิต แต่ผลสำรวจจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เห็นถึงแนวโน้ม โอกาสและศักยภาพในการเติบโต การเตรียมความพร้อมของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน จะเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ Climate Center เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์และข่าวสารเพื่อโลกของเรา และพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ